น้องถามว่าเซมีหรือผู้เล่นหมายเลข 380 ใน Squid Game Season 2 เนี่ยเขาตัดผมทรงอะไร ซึ่งเชื่อว่าหลายๆคนก็อยากรู้นะคะสำหรับในรูปนี้นะคะเพื่อนอีฟต้องขอออกตัวก่อนว่าตัวอีฟเองเนี่ยไม่ได้มีความรู้ในชื่อของทรงผมนะ คือไม่ได้แบบเป็นช่างผมอะไรอย่างงี้เนาะแต่ว่าถ้าโดยการที่ไป search ข้อมูลดูเนาะเปรียบเทียบกับภาพหลายๆทรงหลายๆภาพเนี่ยคิดว่าผมทรงเนี้ยมีความเป็นทรง wolf cut ที่ประยุกต์แล้ว คือมีความผสมผสานความเป็น mullet อยู่เล็กๆ แล้วก็มีความเป็น layer bob ลงไปด้วย ที่มองเห็นลักษณะเด่นเลยก็คือตรงด้านหน้านะคะ จะมีการซอยผมแบบบางๆ แล้วก็มี layer ด้านหน้าสั้น แล้วก็ด้านหลังเนี่ยจะยาวกว่าเนาะคือจะเห็น layer เนี่ยหลายชั้นเลย โดยเฉพาะที่เห็นชัดเจนที่สุดก็คือตรงด้านบนนะคะ เพื่อนเขาจะมีความเซตหรือยังไงเนี่ยให้มีความพลิ้วๆเป็นช่อๆเล็กๆแฉกๆแหลมๆส่วนปลายผมด้านหลังอ่ะมันจะมีความยาวกว่าเล็กน้อยนะคะเพื่อนซึ่งอันเนี้ยมันทำอีฟนึกถึงผมทรง mullet มากๆ คือภาพรวมอ่ะมันจะมีความทั้ง wolf cut ทั้ง mullet แล้วก็บวกกับ layer bob เลย ซึ่งถ้าถามว่าชื่อเรียกทรงนี้โดยเฉพาะเลยเนี่ยก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าชื่อของเขาคือชื่อทรงอะไร แต่ว่าโดยภาพรวมแล้วนะคะอีฟรู้สึกว่าทรงเนี้ยพอตัดแล้วอ่ะเจ้าของทรงผมอ่ะจะรู้สึกว่ามีความขี้เล่นบวกกับความเท่ในเวลาเดียวกัน และอีฟคิดว่าลุคเนี้ยน่าจะไม่ใช่แค่การตัดหรือซอยผมอย่างเดียว แต่น่าจะรวมกับการเซ็ตผมด้วยนะคะ ซึ่งท่านเพื่อนคนไหนต้องการผมทรงนี้นะอีฟคิดว่าอาจจะบอกช่างว่าเป็นเหมือนทรง wolf cut แต่เป็น layer ที่บางๆ เน้นความเท่แต่ยังดูเป็นธรรมชาติ แต่ยังไงก็ตามนะ เพื่อความชัวร์อีฟว่าอาจจะเอาภาพหลายๆมุมนะคะไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าด้านข้างแล้วก็ด้านหลังเนี่ยเป็น reference ให้ช่างดูเลยนะคะ ซึ่งภาพต่างๆนะอีฟคิดว่าสามารถที่จะแบบแคปหน้าจอเนาะจากซีรีส์ Squid Game Season 2 ได้นะคะสำหรับคนนี้เลยเท่น่ารักขี้เล่นในเวลาเดียวกันนะคะ กับเซมีผู้เล่นหมายเลข 380 Squid Game Season 2 ค่ะ ซึ่งตอนนี้สามารถรับชมได้แล้วทาง Netflix ค่ะ แล้วก็ท่านเพื่อนคนไหนรู้ชื่อทรงผมทรงนี้นะ หรือว่าชอบทรงผมทรงนี้เหมือนกัน ลองมาคอมเมนต์บอกกันหน่อย และเดี๋ยวอีฟมาอ่านเหมือนเดิมค่ะ